สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องแม่กำนัน สตอรี่นะคะ วันนี้แม่กำนันก็จะพามาเปลี่ยนกระถางบอนสีอีกนะคะ รวยล้นฟ้าค่ะเพื่อนๆนะคะ รวยล้นฟ้าก็เป็นบอนสีลูกผสมนะคะ ระหว่างสีรำพูนกับมิ่งมงคลนะคะเพื่อนๆ ลักษณะของบอนสีรวยล้นฟ้า ก็จะมีพื้นใบสีแดงอมชมพูนะคะกระดูกใบเขาจะมีสีขาวนะคะเพื่อนๆนี่ กระดูกใบเส้นใบก็จะสีขาวแบบนี้นะคะ สะดือก็ขาวนะคะนี่เห็นไหมคะ ระหว่างหูสองข้างก็จะมีสีเขียวระเรื่อค่ะ ทั่วทั้งใบหูนะ แผ่นใบหนานะคะนี่ แผ่นใบเขาจะหนา ก็มีปลายใบแหลมค่ะนี่ มีปลายใบแหลมนะคะ ค่ะ ขอบใบก็ นี่มีสีเขียวนิดนึงนะคะ หลังใบเป็นแบบนี้นะคะสำหรับรวยล้นฟ้าค่ะ ก้านใบสีเขียวนะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่จะเปลี่ยนกระถางวันนี้คือบอนสีวังทองค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ที่แรกก็นึกว่าพรเศรษฐีหรือวังเศรษฐีแต่มาดูที่หนังสือแล้วเขาเป็นวังทองค่ะ วังทองก็เป็นลูกผสม ระหว่างเจ้าหญิงกับลูกไม้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ลักษณะพื้นใบของเขาก็จะมีสีแดงเข้ม สีแดงเข้มนะคะ เห็นไหมคะนี่ สีแดงเข้ม หูยาวค่ะเพื่อนๆนี่ หูเขาก็จะยาวยาวชิดเลยนี่ หูเขายาว กระดูกสีดำมีเส้นสีน้ำตาลนะคะนี่ เห็นไหมคะ ปลายใบก็แหลมเนาะ ก้านใบสีดำนะคะ สำหรับวังทองมีก้านใบสีดำค่ะ ปลูกเลี้ยงง่ายเลี้ยงนอกตู้ก็ได้นะคะ อันนี้คือเลี้ยงนอกตู้นะคะ อันนี้ตอนใบแรกๆเขาก็จะยังไม่กัดสีเขาก็จะออกเขียวนิดนึงค่ะ พอกัดสีแล้วเขาก็จะเป็นสีแดงเข้มแบบนี้ กระดูกสีดำสวยมากค่ะสำหรับวังทองนะคะ อันนี้คือวังทองค่ะ มาดูหลังใบนะคะ หลังใบวังทองจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆต้นนะคะ ก็คือบอนสีลูกไม้ อันนี้คือบอนสีลูกไม้ต้นนี้ มีพื้นใบสีเขียวนะคะ บอนสีลูกไม้ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ต้นนี้คือพื้นใบสีเขียว เส้นใบสีขาวอมชมพูนะคะ นี่มีสะดือเป็นสีชมพูค่ะ ค่ะมีสีเขียว สีเขียวขึ้นตรงหูใบ คล้ายๆกับเนี่ยถ้าเป็น รวยล้นฟ้าถ้าเขาขึ้นชัดก็จะเป็นแบบนี้นะคะสำหรับหูใบ แต่ตอนนี้ตรงนี้เป็นลูกไม้ค่ะ ต้นนี้คือลูกไม้นะคะ ต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้กัดสีมาจะเป็นสี ออกแดง อมชมพูนะคะ มีเม็ดสีแดง โหมีเม็ดสีเขียว สวยงามมากนะคะ ค่ะ กระดูกสีขาวก็มีเส้น ใบก็สีขาวอมชมพูนะคะ อันนี้สำหรับหลังใบนะคะ หลังใบของลูกไม้ เป็นแบบนี้นะคะค่ะ มีก้านใบสีดำค่ะ ลูกไม้ต้นนี้มีก้านใบสีดำนะคะ ค่ะ สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนกระถางนะคะ สำหรับ3ต้นนี้ คือ กระถาง ต้นเขาใหญ่เนาะนี่ค่ะ ต้นเขาใหญ่ กระถางเล็กแล้วเราจะ เลี้ยงเขาไว้เป็นแม่พันธุ์ เราจะเป็นจะต้องเปลี่ยนกระถางให้เขาใหญ่ ขึ้นกว่าเดิมนะคะ พอใหญ่ขึ้นพอต้นบอนเราใหญ่ขึ้นเราก็เปลี่ยนกระถางไปตามไซส์ของต้นบอนเรานะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ เขาที่จะโตเร็วๆนะคะ เรามาดูในส่วนของวัสดุปลูกกันนะคะ วัสดุปลูกของเราวันนี้คือ ใบก้ามปูหมักค่ะวันนี้ ค่ะ อันนี้คือมูลไส้เดือนนะคะ มูลไส้เดือนค่ะ ใบก้ามปูหมักนี้เราจะใช้ 80% ดินปลูก 20% และก็มูลไส้เดือนนิดหน่อยนะคะใครมี ดินใบก้ามปูหมักก็จะมี อินทรีย์วัตถุนะคะ มีธาตุอาหารเหมาะสำหรับต้นบอนสีหรือต้นไม้ทั่วไปนะคะ มูลไส้เดือน ไม่เป็นอันตรายต่อพืชค่ะสำหรับมูลไส้เดือนค่ะ คุณสมบัติเขาก็จะปรับปรุงคุณภาพดิน ให้ดินไม่แน่นเกินไปนะคะเพื่อนๆเนี่ยส่งผลให้รากใหญ่เจริญเติบโตได้เร็วนะคะ มีจุลินทรีย์และสิ่งมีชีวิตที่เป็นประโยชน์ต่อพืช ซึ่งพบในมูลสัตว์หรือปุ๋ยหมักนะคะ อันนี้เราจะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จะทำให้ดินโปร่งๆนะคะ แล้วก็รากเขาก็จะเดินดีนะคะ รากเขาเดินดี นี่ แล้วแต่นะคะไม่มีสูตรตายตัวว่าเราจะใช้เท่าไหร่ เราจะใช้บอนสีแม่กำนันใช้ใบหมักใบ ดินใบก้ามปูหมักนี่ 80% ดินแค่ 20% เท่านั้น มูลไส้เดือนนิดหน่อยนะคะ แล้วแต่
เรามาเริ่มเปลี่ยนกระถางกันเลยนะคะ วันนี้เราจะเปลี่ยนกระถางใหญ่ไปเลยนะคะ ไซส์นี้ 12 นิ้วค่ะ เราจะ เปลี่ยนไซส์นี้นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ดินไปครึ่งหนึ่ง รวยล้นฟ้าก่อนเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะ ค่อยๆนะคะ เราค่อยๆพยุงเขาไว้แบบนี้นะคะ ดัน แบบนี้ นี่ค่ะ รากเขาก็เดินดีอยู่นะคะนี่ รากเต็มเลย แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย ร้อยนะคะหนึ่งต้น ต้นที่สองค่ะ ลืมนะคะ เราใช้ถ่านนะคะ รองก้นกระถางค่ะ ใช้ถ่านรองก้น ใครมีมะพร้าวสับก็ใช้มะพร้าวสับนะคะ แต่แม่กำนันใช้ถ่าน ถ่านมีคาร์บอนเพื่อจะช่วยกันมดกันแมลงต่างๆนะคะ ครับ นี่เห็นรากไหมคะ เห็นไหม อันนี้เรารองก้นเขาไว้ด้วยมะพร้าวสับนะคะ รากเขา รากเดินดีมากเลยสำหรับวังทองนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ใส่ไปเลย กระถางเขาเล็กเนาะพอเขามีขนาดใหญ่แล้ว มีขนาดใหญ่แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนกระถาง ไซส์นี้เป็นแม่พันธุ์ค่ะ ไซส์แม่พันธุ์นะคะ เราจะไม่กดเขานะคะ แค่เคาะๆแค่นี้ก็พอค่ะ เคาะแค่นี้ก็พอนะคะ ลูกไม้ค่ะ รองก้นกระถางด้วยถ่าน เหมือนเดิมนะคะ ราก ก็เดินดีอยู่นะคะ ครับ เราจะเอาดินเขาออกสักนิดก็ได้นะคะ เอาดินออกหน่อยก็ได้ นี่นะคะ เราก็จะใช้ไม้ ค้ำไว้เช่นเดิมค่ะ อันนี้เราเลี้ยงนอกตู้นะคะ ไม่ได้ใส่อันนี้นะคะ เราก็ใช้ไม้ ค้ำไว้ เหมือนเดิมค่ะ เนี่ย มาดูในส่วนของน้ำที่จะราดรดนะคะ วันนี้เราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง จะช่วยบำรุงรากฝอย ย่อยสลายวัตถุในดิน ให้มีแร่ธาตุอาหารกระตุ้นพืชให้งามนะคะ ช่วยพืชสังเคราะห์แสงได้ดีด้วยค่ะ อันนี้น้ำประมาณ2 ลิตรนะคะ เราจะใช้2 ฝาค่ะ น้ำหมักมูลไส้เดือนนะคะ น้ำหมักมูลไส้เดือน ก็ช่วยให้ รากแข็งแรงใบเขียวเงาใช้ไปเลยค่ะ2 ฝาเหมือนกันค่ะ อันนี้คือน้ำส้มควันไม้นะคะ น้ำส้มควันไม้
ต้นไม้
ค่ะ ช่วยบำรุงช่วยกำจัดแมลงศัตรูพืชค่ะ กำจัดโรคในดินนะคะ อันนี้เราใช้ฝาเดียวค่ะ น้ำส้มควันไม้สูตรเข้มข้นนะคะ ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วเรามาราดรดได้เลยค่ะรดได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับการเปลี่ยนกระถางบอนสีของเรานะคะ คลิปนี้หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ คลิปนี้แม่กำนันไปแล้วสวัสดีค่ะ